วันนี้เรามาเรียนต่อคำพ้องรูปกันนะครับ Episode 3 คำพ้องรูปที่ว่า live กับคำว่า life life live ที่แปลว่าพักอาศัย กับ life ที่แปลว่าโสด live live พักอาศัย ภาษาไทยใหญ่ อยู่ อยู่เซา ภาษาพม่า เน เนไทย life ที่แปลว่าโสด ภาษาไทยใหญ่ กำซือ กำซือ ภาษาพม่า ไตใหญ่ ไตใหญ่ เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ภาษาไทยใหญ่ สูอยู่ที่ไหน สูอยู่ที่ไหน ภาษาพม่า ตินไปมานี่แหละ ตินไปมานี่แหละ Live อาศัยอยู่ อาศัยอยู่ ภาษาไทยใหญ่ อยู่ อยู่เซา ภาษาพม่า เน เนไทย เรามาดูตัวอย่างคำว่า live I love going to live concerts. I love going to live concerts. ฉันชอบไปดูคอนเสิร์ตสด ฉันชอบไปดูคอนเสิร์ตสด ภาษาไทยใหญ่ สูงกว่าด้วยปางไหตึงอันเรียนกำซือ ข้าสูงกว่าด้วยปางไหตึงอันเรียนกำซือ ภาษาพม่า တိုက်ရိုက်ဖျော်ဖြေပွဲတွေကိုသွားရတာကြိုက်တယ်။တိုက်ရိုက်ဖျော်ဖြေပွဲတွေကိုသွားကြည့်ရတာကြိုက်တယ်။ทีนี้คำว่า concert แปลว่าคอนเสิร์ต คอนเสิร์ต ภาษาไทยใหญ่ ปางไหตึง ปางไหตึง ภาษาพม่า ဖျော်ဖြေပွဲ ဖျော်ဖြေပွဲ။